พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า แผนการบริหารของพระเจ้าซึ่งอยู่ในหลักความเชื่อ สัปดาห์ที่ 7 โครงร่าง วันอังคาร อาราบิกที่ 4 โล่แห่งความเชื่อนั้นมีอยู่หลายแง่มุม ความเชื่อในพระเจ้า วงเล็บ มาระโกบทที่ 11 ข้อ 22 ความเชื่อในพระทัยของพระเจ้า วงเล็บ โรมบทที่ 8 ข้อ 31 ถึง 39 ความเชื่อในความสัตย์ซื่อของพระเจ้า วงเล็บ 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 9 1 โยฮันบทที่ 1 ข้อที่ 9 ความเชื่อในความสามารถของพระเจ้า วงเล็บ เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 20 ความเชื่อในพระคำของพระเจ้า วงเล็บ โยฮันบทที่ 6 ข้อ 63 68 กิจการบทที่ 20 ข้อ 32 ความเชื่อในน้ำพระทัยของพระเจ้า วงเล็บ เอเฟโซบทที่ 1 ข้อที่ 9 ข้อที่ 11 และความเชื่อในอำนาจสิทธิ์ขาดของพระเจ้า วงเล็บ โรมบทที่ 9 ข้อ 19 ถึง 29 สัปดาห์ที่ 7 วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มาระโกบทที่ 11 ข้อ 22 พระเยซูจึงตรัสตอบเหล่าสาวกว่า จงมีความเชื่อในพระเจ้า โรมบทที่ 8 ข้อ 31 ด้วยเหตุเหล่านี้เราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงช่วยเหลือเรา ใครผู้ใดจะต่อต้านเราได้ เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 20 แต่ขอให้สง่าราศีจงมีแด่พระองค์ ผู้ทรงสามารถกระทำสำเร็จซึ่งสิ่งสารพัดอย่างเหลือล้น เหนือกว่าที่เราจะขอหรือคิดได้ ตามฤทธิ์เดชที่ดำเนินการอยู่ภายในเรา เราต้องมีความเชื่อในพระเจ้า วงเล็บ มาระโกบทที่ 11 ข้อ 22 พระเจ้าทรงเที่ยงแท้ ทรงพระชน เป็นปัจจุบัน และสะดวกง่ายดาย เราจำเป็นต้องมีความเชื่อในพระองค์ เรายังต้องมีความเชื่อในพระทัยของพระเจ้าด้วย พระทัยที่พระเจ้าทรงมีต่อเราย่อมดีเสมอ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา หรือการทนทุกข์ที่เราประสบนั้นเป็นอย่างไร เราก็ควรเชื่อในพระทัยที่ดีงามของพระเจ้าเสมอ วงเล็บ โรมบทที่ 8 ข้อ 31 ถึง 39 พระเจ้าไม่ทรงมุ่งหมายที่จะลงโทษเรา ทำให้เราบาดเจ็บ หรือทำให้เราต้องสูญเสีย ถ้าจะพูดอย่างเคร่งครัดแล้ว การขอหรือคิดในเอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 20 ไม่ได้ชี้ถึงเรื่องฝ่ายวัตถุ แต่ชี้ถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณที่เกี่ยวกับคริสตจักร สำหรับเรื่องฝ่ายวิญญาณเหล่านี้ เราจำเป็นต้องคิดและขอด้วย สิ่งที่เราคิดอาจมีมากกว่าสิ่งที่เราขอ แต่พระเจ้าไม่เพียงกระทำให้สิ่งที่เราขอเพื่อคริสตจักรสำเร็จเป็นจริงเท่านั้น แต่ยังทรงทำให้สิ่งที่เราคิดเกี่ยวกับคริสตจักรสำเร็จเป็นจริงแล้ว และพระเจ้าก็ทรงสามารถที่จะกระทำได้อย่างล้นเหลือเหนือกว่าที่เราจะขอหรือคิดได้ ตามฤทธิ์เดชที่ได้ดำเนินการอยู่ภายในเรา วงเล็บ เอเฟโซบทที่3ข้อ20 อธิบาย 2 ฤทธิเดชที่อยู่ภายในซึ่งถูกกล่าวไว้ในเอเฟโซบทที่1ข้อ19ถึง20 ก็คือฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระเจ้า ไม่ใช่ฤทธิเดชในการเนรมิตสร้างของพระองค์ ฤทธิเดชในการเนรมิตสร้างของพระเจ้าได้ก่อกำเนิดสิ่งของฝ่ายวัตถุที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของเรา วงเล็บ โรมบทที่8ข้อ28 ส่วนฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระเจ้าได้ทำให้เรื่องราวฝ่ายวิญญาณสำหรับคริสตจักรสำเร็จสมบูรณ์อยู่ภายในตัวเรา เลือกอ่านข่าวสาร นอกจากความเชื่อในพระทัยของพระเจ้าแล้ว เรายังควรมีความเชื่อในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าด้วย วงเล็บ1โครินธ์บทที่1ข้อที่9 1โยฮันบทที่1ข้อที่9 เราอาจแปรเปลี่ยนไปได้ แต่พระเจ้าไม่ทรงแปรเปลี่ยนเลย ในยาโกโบบทที่1ข้อ17 กล่าวว่า พระเจ้าไม่มีการแปรเปลี่ยนหรือเงาที่เกิดจากการหมุนเวียน นอกจากนั้นพระเจ้ายังไม่อาจมุสาได้ วงเล็บ ติโตบทที่1ข้อที่2 แต่ทรงสัตย์ซื่อต่อพระคำของพระองค์เสมอ พระเจ้าไม่เพียงสัตย์ซื่อเท่านั้น แต่ยังทรงสามารถด้วย ดังนั้นเราจึงต้องมีความเชื่อในความสามารถของพระเจ้าด้วย เปาโลประกาศไว้ในเอเฟโซบทที่3ข้อ20 ว่า พระเจ้าทรงสามารถกระทำสำเร็จ ซึ่งสิ่งสารพัดอย่างล้นเหลือ เหนือกว่าที่เราจะขอหรือคิดได้ อีกแง่มุมแห่งความเชื่อของเรา คือความเชื่อในพระคำของพระเจ้า พระเจ้าทรงมีพันธะที่จะต้องทำให้ทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้สำเร็จเป็นจริง พระองค์ยิ่งตรัส พระองค์ก็ยิ่งต้องรับผิดชอบในการทำให้พระคำของพระองค์เองสำเร็จเป็นจริง เราสามารถทูลต่อพระองค์ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ตรัสไว้แล้ว และพระคำที่ถูกเขียนไว้ของพระองค์ก็อยู่ในมือของเรา พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงมีพันธะที่จะต้องทำให้พระคำของพระองค์สำเร็จเป็นจริง เราควรสรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระคำที่สัตย์ซื่อของพระองค์ เรายังต้องมีความเชื่อในน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย เนื่องจากพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่มีพระประสงค์ พระองค์จึงมีน้ำพระทัย วงเล็บบทที่1ข้อที่9และข้อ11 น้ำพระทัยที่พระองค์ทรงมีต่อเราย่อมอยู่ในเชิงบวกเสมอ ดังนั้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่ควรสงสัยในน้ำพระทัยของพระเจ้า และไม่ควรไปใส่ใจต่อความสุขของเรา หรือสภาพแวดล้อมของเราด้วย แต่เราควรมีความเชื่อในน้ำพระทัยของพระเจ้า และใส่ใจต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า สภาพแวดล้อมของเราอาจเปลี่ยนไป แต่น้ำพระทัยของพระเจ้าจะไม่มีวันเปลี่ยนเลย ยิ่งไปกว่านั้น เรายังต้องมีความเชื่อในอำนาจสิทธิ์ขาดของพระเจ้า วงเล็บโรมบทที่ 9 ข้อ 19 ถึง 29 เนื่องจากพระเจ้าทรงมีอำนาจสิทธิ์ขาด พระองค์ย่อมไม่อาจทำผิดพลาดได้ ภายใต้อำนาจสิทธิ์ขาดของพระองค์นั้น กระทั่งความผิดพลาดของเราก็ยังร่วมมือซึ่งกันและกันให้เราได้รับประโยชน์ ถ้าพระเจ้าไม่ทรงยอมให้เราผิดพลาดโดยอำนาจสิทธิ์ขาดของพระองค์ เราก็ไม่มีทางผิดพลาดได้ เมื่อเราทำผิด เรายังต้องกลับใจ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเสียอกเสียใจ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าเราไม่เชื่อพระเจ้าทรงมีอำนาจสิทธิ์ขาดเหนือความผิดพลาดของเรา หลังจากที่เรากลับใจต่อความผิดพลาดหรือความบกพร่องแล้ว เราจึงต้องฝึกฝนความเชื่อในอำนาจสิทธิ์ขาดของพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ทรงยอมให้เราทำผิดพลาดโดยอำนาจสิทธิ์ขาดของพระองค์แล้ว เราย่อมไม่สามารถทำผิดพลาดเช่นนั้นได้ เราทุกคนล้วนต้องมีความเชื่ออย่างครบบริบูรณ์ในพระเจ้า ในพระทัยของพระเจ้า ในความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ในความสามารถของพระเจ้า ในพระคำของพระเจ้า ในน้ำพระทัยของพระเจ้า และในอำนาจสิทธิ์ขาดของพระเจ้า ถ้าเรามีความเชื่อเช่นนี้ ลูกศรเพลิงของซาตานก็ไม่อาจสร้างความเสียหายแก่เราได้